โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม ZORIWKI เอง วันนี้ก็อยู่กับเกม Incredibox Mod Sprunki นะครับผม ซึ่งเป็นเกมเกี่ยวกับการสร้างเสียงดนตรี โดยการนำไอคอนเหล่านี้มาผสมผสานสร้างเสียงดนตรี แล้วเขายังบอกอีกว่าไอคอนอันสุดท้ายเป็นไอคอนที่น่าสนใจที่สุดใน mod นี้เลยแหละครับ เดี๋ยวไปดูอันแรกเลยดีกว่าว่ามันคืออะไร เอาละครับ ลองใส่ดู เสียงกลองเหรอ เสียงกลอง drum คล้ายๆนะครับเนี่ย ต่อไปครับผม อะไรอะชาล็อกเหรอ อ๋อเหมือนเป็นเสียง snare แล้วอันต่อไปล่ะว่าไง ไหนดูซิ อ๋อ เป็นฉาบ โอเค เป็น hi-hat ผมเรียกถูกปะ ผม ไม่ค่อยรู้เรื่องดนตรีเท่าไหร่นะ เอาง่ายๆคือมันเป็นฉาบแล้วกันครับผม โอเค ประมาณนี้ฉาบ มาดูที่อันต่อไปครับ อันนี้อะไร หุ่นยนต์เหรอ อ๋อ เป็นคล้ายๆแบบเป็นกอง ทำจังหวะ มันนะ ตึงจิตะตะตึงตึงตะตึงตึงตะ โอเคพอได้แล้ว ไปดูอันต่อไปดีกว่า อันนี้แหละครับ หัวดอกไม้ โอ้ เสียงเหมือนกับ ผมจำชื่อไม่ได้อะมันแบบ เป็นให้ถือเป็นคู่แล้วก็เขย่าเขย่าอ่ะ ตอนเด็กผมชอบเล่นมากเลยอะ โอเคครับ อันต่อไปอะไรอ่ะ หูแมว เครื่องสั่นเหรอ เฮ้ยชอบชอบ เฮ้ยพอเฮ้ยชอบเฮ้ย แต่หน้าตาก็แอบหลอนอยู่นิดนึงนะ <laughs> ขอบตาดำๆมันยืนสั่นอยู่ต่อหน้า เห็นตอนคืนนี้ผมวิ่งจริงนะ โอเคครับ อันต่อไปอะไรอ่ะ น้องถัง ปั๊บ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 อะไรวะ <laughs> เสียงเหมือนเอาอะไรมาเคาะ แต่แขนไม่มีอะแล้วทำเสียงได้ไงอะ โอเค อันต่อไป อันนี้เหมือนหุ่นยนต์นะ โอ้ เฮ้ย อันนี้ก็เพราะแอบคล้ายๆเหมือนกับอันนั้นเลย และอันต่อไป อันไหนดี อะไรอะหัวฟูเหรอ อ๋อ ฉาบ ตุงเช่ เดี๋ยว แล้วทำไมตาไม่เท่ากันนี่เฮ้ย เป็นไรอะ ไปโดนอะไรมา โอ้ my god อ่ะ โอเค ไปอันต่อไปดีกว่า เอาไหนดี อันนี้ละกัน อันสีฟ้า ดูสิ หนูเหรอ เฮ้ย เสียงเพราะ เหมือนเล่นเบลเลยอะ ใครเคยเข้าวงโยก็น่าจะรู้นะ อ่ะ ก็ไปดูอันต่อไปเลยละกัน พระอาทิตย์ ฮะ เด้เด้เด้ <laughs> เอ้ยอันนี้เหมือนจะแหวกแนวเพื่อนๆไปหมดเลยเนี่ยเอ้ย อะไรนะ แต่ก็ดูสดใสดี เช้าที่แจ่มใสไง โอเคไปดูอันต่อไปเลยดีกว่า อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อคล้ายๆเสียงทำเป็ด โอเค แค่นี้เหรอ ฮะมีเสียงซ้อนด้วย คนเดียวสามารถทำเสียงซ้อนได้โอ้ my god อะไรวะน่ะ ความสามารถสูงเด่นสุดยอดไปเลย อันต่อไปครับ โอเคอันนี้อะไรต้นไม้เขียวชอุ่ม โอ้ เฮ้ยผมชอบเฮ้ยผมชอบหมดเลยเนี่ย ยกเว้นแค่บางอันที่ผมรู้สึกแปลกๆแต่รู้สึกว่าต้นไม้เนี่ยเพราะที่สุดแล้ว น่าจะนะ
A few moments later.
โอเค อันต่อไปสีเหลืองไหนดูซิ เอ้ยเหมือนตัวนี้จะเป็นตัวนำร้องให้กับวงเลยนะหรือว่าเป็นคล้ายๆเบสใช่ปะเป็นโน้ตเบสให้แบบชูเสียงในวงได้ อ่ะสีเหลืองก็จะประมาณนี้ ครับผม ก็จะเป็นเสียงคล้ายๆแบบตัวร้องประจำวงโอเค เดี๋ยวไปดูเสียงต่อไปเลยครับผม ต่อไปจะเป็นหมวกครับคล้ายๆหมวกนักสืบ ใช่ปะ เป็นหมวกนักสืบอ่ะ เอาขึ้นมาแล้วอ๋อเป็นเสียงผิวปากอ๋อโทนคล้ายๆสีเหลืองเลยครับเนี่ย โอ้ my god ไม่ชอบนะ <laughs> โอเคก็สำหรับคุณนักสืบชอบผิวปากก็ ประมาณนี้รวมๆคือเขาผิวปากอย่างเดียว โอเคต่อไปคอมพิวเตอร์ ฮะพูดได้ด้วย เป็นวันที่สนุกช่วงเวลาที่แสนสนุกอ๋อโอเค สรุปคือพูดได้แล้วก็เป็นตัวร้องเหมือนกันเหมือนกับสีเหลืองเลยแต่นี่จะร้องชัดกว่าอันนั้นมาแค่เสียงเพลงโอเค รวมๆแล้วเป็นคอมพิวเตอร์พูดได้ <laughs> โอเค ไหนเราอันต่อไปเลยดีกว่าไหนดูซิแมวน้องแมว ฮะ อะไรอ่ะ กวัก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  กวัก กวักอะไรวะถือว่าแปลกหูดีไหน ต่อไปโอ้ เฮ้ย อ๋อเป็นเมโลดี้แบบนี้โอเค ฟังเริ่มเหมือนจะขึ้นสวรรค์เลยอะ โอเคอันต่อไป มันเป็นคนใส่ฮู้ด ฮะ เฮ้ยผมกลัว <laughs> เฮ้ยผมไม่ชอบเสียงแบบเนี้ยเอาจริงผมไม่ชอบที่สุดเลยอ่ะมันให้อารมณ์เหมือนกับโดนสะกดจิตอยู่อ่ะแล้วแบบเนี่ยผมฟังอยู่เนี่ยผมขนลุกอ่ะโอเคเปลี่ยนอ่ะมาถึงอันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะเก็บเอาไว้ทีหลังละกันเอาไว้แบบว่าเราลองหมดทุกอันแล้วและอันนี้เอาไว้ตบท้ายเอาละกันโอเค ขอเริ่มที่ พี่ใส่ฮูดดีกว่า พี่คนใส่ฮูด มา เนี่ยเสียง <laughs> เสียงมันเหมือนโดนสะกดจิตอ่ะเราเอาพี่แว่นนี้เข้าไป โอ้ เฮ้ยดูดีขึ้นนะ โอเคกบความหล่อได้นิดนึง แค่นี้ผมว่าก็หล่อแล้วนะ <laughs> ผมไม่ชอบตัวสีน้ำเงินอ่ะ ประมาณนี้ แล้วอันต่อไปเอาอะไรดีเนาะ เอาเป็นอันนี้ละกัน พี่หุ่นยนต์ของเรา โอเค
ไอเกมอันนั้นไง
ชอบมากเลยอ่ะ
2 hours later.
โอเคหลังจากแต่งเพลงสักพักหนึ่งอันนี้คือทั้งหมดที่ผมรวมได้ที่ผมคิดว่าน่าจะเพราะที่สุดเท่าที่ผมวางมาแล้วถ้าจะให้พูดผมตรงคือผมไม่ค่อยมีเซนส์เรื่องดนตรีสักเท่าไหร่นะอย่าเพิ่งว่าผมนะ <laughs> โอเค มาถึงพระเอกของเราแล้ว เอาละนะจะล่ามาแล้วนะเอาติด เอา เฮ้ยเอาเลยอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย โอเค ไหนๆมาขนาดนี้แล้วลองอะไรก่อน เสียงหัวใจเต้นอะไรวะไอ้เหี้ย เอ้ยแบบนี้เหรอที่เขาเรียกว่าเด็ดอ่ะโอ้ my god ไอคอนอันนี้ก็เปลี่ยนไปด้วยโอ้โหเป็นลูกตาแล้วบรรยากาศ what the hell โคตรหลอนอะไรวะโอเคตอนนี้เราต้องตั้งสติให้ดีอ่ะมาลองอันที่สอง โอ้ยโอ้ย เฮ้ยแขวนคอโอ้ my god โอเคต่อไปอะไรอ่ะ ฉาบ ฮอ ฉาบ ตัดหัว แล้วหุ่นยนต์อ่ะอ๋อเหมือนจะปกติแต่หน้าบูดนะ โอ้แต่ก็มันเหมือนเดิม <laughs> แต่ มันก็มันเหมือนเดิมโอเค อันนี้ ถือว่าปกติแล้วกันแล้วต่อไปน้องหัวดอกไม้โอ้โห นี่มันไม่ใช่ดอกไม้ตัวอะไรวะเนี่ย What the hell ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย หอยทากเหรอแล้วอันน้องแมว ตอนแรกตาเหมือนจะหลับอันนี้ตาโตเลยเว้ยแล้วสั่น โ My God ขนลุกไม่ไหวแล้วว่าผมขนลุกจริงๆนะเนี่ย โห แล้วตอนปิดยังหลอน โอเค อันต่อไปน้องฝาครอบหัว ไม่มีฝา ฝาหาย หัวก็หายไปครึ่งนึง my god อะไรวะเนี่ย โอเค ผมว่ามันต้องมีอะไรให้ช็อกอีกแน่ๆเลย อ่ะ ต่อไป น้อง แว่นทีวีไหนลองดูซิ อือหือ ฮอ ตาถลุนออกมาจากแว่น และที่คอก็มีน้ำแดงไหล โอ้ อะไรวะน่ะ ฮออันนี้หนักเลย โอ้กรีดกรีดกรีดร้อง อันนี้ผมรับไม่ได้ ผมรับไม่ได้ รับไม่ได้สุดๆ โคตรจะรับไม่ได้ ไปก่อน โอ้โห ไม่เอา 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 อันนี้อะไรอะโอ้โห my god แต่เสียง โอเค เสียงเพราะอยู่ แต่ก็หลอนอยู่ดี โอ้โห โดนแทงตาถลุนออกมาแล้วก็โดนแทงทะลุหัวใจ โอเค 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 ต่อไป ดวงอาทิตย์ โอเค เหมือนเสียงเปียโนอ่ะ อันนี้หลอนนะ แต่ก็เพราะในเวลาเดียวกัน โอเค โอเค อันนี้รับได้ อันนี้รับได้ แต่รูปทรงก็เปลี่ยนไป อ่ะ ต่อไปอ่ะ โอ้ พี่มันอาปากโตไปก็อะไรวะน่า ขนลุกอ่ะ ขนลุกตั้งแต่แบบ เปลี่ยนมาเป็นอันนี้แล้วอ่ะ โอ้โห โอเค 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 ต่อไปต้นไม้ฮะ คนหาย ต้นไม้แปะป้ายคนหาย แล้วหน้าโคตรหลอนเลยไอ้ตรง หน้าคนหายอ่ะ ใครจะตามหาก็ตามหานะ แต่ผมไม่อ่ะ <laughs> ผมไม่ตามหาแล้วคนหนึ่งอ่ะ แต่ละอย่างปะโถ โอเค ไปดูอันต่อไป ฮะ อะไรอ่ะ หน้ายิ้มอะไรวะหน้าเอ้ย โอ้ย โอ้ย มันพูดไม่หยุดเลยเว้ยเฮ้ย มันเหมือนจะงับหัวเราเลยอ่ะ ดูปากมันดิยำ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  เฮ้ยมันแบบโอ้ เกินไป คนทำว่าคิดได้ไงเนี่ยปะโถโอเค คนต่อไป คุณนักสืบของเราโดนยิง โดน shoot in the head What the Oh my god bro โอ้โห แล้วแบบ อย่างหลอนน่ะ เสียงผิวปากก็เปลี่ยนแบบ โอ้โห Oh my god อะไรวะนะ โอเค โอเค อันต่อไปคอมพิวเตอร์ เฮ้ย เชี่ย โอ้โห my god อะไรวะเนี่ย นายหนีไปไหนไม่ได้ นายซ่อนไปไหนไม่ได้ และหนีไป หนีไป หนีไป มีบางอย่างผิดพลาด ทุกคนตุยหมดแล้ว นี่มันไม่จริง โอ้โห โอเคผมปิดก่อน ผมไม่ไหว แม่งโคตรหลอนเลยอะโอ้โห แล้วน้องแมวก็ไม่ต่างกัน เอ้ย ตอนแรกหน้ายิ้มยิ้มไม่ใช่ อันนี้ยิ้มแต่ก็ยิ้มเกินไป โอ้ my god เอ้ย แต่จะว่าไปเสียงก็มันดีเหมือนกันนะ เอ้ย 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 โอเค อันต่อไป น้องสีชมพู อะไรอะ หน้าหายเหรอ โอเค อันนี้พอรับได้ พอรับได้ เสียงเพราะดี แต่อย่างที่เห็น <laughs> หน้าหนูหายไปไหนลูก โอ้ my god อะไรวะเนี่ย แต่ละอย่างวะโถ โอเค อันต่อไป โอ้ จะไหวไหมเนี่ย โอเค พี่ใส่ฮูดเรา โห ตอนแรกเหมือนโดนสะกดจิตแล้วนะ เสียงเดิมอ่ะ อันนี้หนักเลยอ่ะ โอ้โห โอเค อันสุดท้าย ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ พอเราเจอมันครั้งแรกเลย อันนี้หลอนมาก อันนี้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อันนี้ไม่ไหว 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 โอเค ถึงเวลาต้องมา mix กันแล้ว โอเค เริ่มจากที่ฉาบก่อนไป ลุย ค่อยๆเข้าเป็นจังหวะ ต่อไปก็ อันไหนดี น้องแมว น้องแมวหน้ายิ้มเรา ทำไมเงียบ เงียบทำไม พูดมาสิ เออ นั่นแหละดีมาก โอเค โอ้โห อย่างหลอน โอเค ต่อไปต้นไม้ แล้วก็ อะไรดี เอาออกดีกว่าต้นไม้ เอาพี่ฟันเหยิน แล้วก็พี่ห้อยตรงเตง นี่อ่ะ โอ้โหมันนะ เฮ้ยมันนะ ทำไปเล่นไป มันนะ นี่พี่หัวใจเต้น แล้วก็พี่หุ่นยนต์ของเรา โอเค แล้วก็เอาอะไรต่อดี จะได้เข้ากับจังหวะตอนนี้ ต่อไปเอาเป็นอันนี้แล้วกัน โอ้โห แต่ละอย่างไปก็ เพลงมันใช้ได้นะ รู้ไหมเนี่ยผมกำลังโยกหัวอยู่เนี่ย My God เออ ถึงจะหลอนแต่ก็มันนะ เอาจริง ไม่ได้สร้างมาเพื่อเอาความหลอนอย่างเดียว โอเค เป็นเกม horror ครับ ไม่ใช่เกมอินดี้ครับเกมนี้ไปก็ เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย เอาเป็นอันนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ ใส่กระดิ่ง ใส่มั่วๆเลย ผมไม่สนอะไรแล้ว มา เอาฉาบ เอาฉาบใหญ่ฉาบเล็ก ผมเอาหมดอะตอนเนี้ย My God โหโคตรหลอนเลย โห แล้วดู มันกรีดร้องอ่ะ ไอแบบ หัวฟูมันกรีดร้องอ่ะ อ่ะ ใส่ดวงอาทิตย์เข้าไปเพิ่มความไพเราะมั้ง หรือจะหลอนกว่าเดิมไม่รู้เหมือนกัน โอเค พี่ปากกว้างของเรา my god แต่ละอย่างแบบ ผมยังไม่รู้เลยว่าผมทนเล่นมาได้ไงเนี่ย ปกติผมเล่นเกมผีไม่เก่ง เพราะกลัว ไม่ใช่ว่าไม่เก่งผมไม่เล่นเลย อันนี้คือมันไม่ใช่เกมผีแต่เป็นมอดอย่างหนึ่ง แต่มันก็ทำให้ผมกลัวได้อะ พูดจริงนะผมเป็นคนกลัวผีมากอะเอาจริง โอ้โห my god โอเคครับ ก็คงต้องจบกันไปแค่นี้นะสำหรับIncredibox Mod Sprunki ก็อย่างที่เห็นครับ ตอนสุดท้ายมันเป็นยังไง my god โอ้โห โอเค ยังไงก็ต้องขอลากันไปก่อนนะ สวัสดีครับผม คลิปหน้าเจอกันครับ ปิดท้ายด้วยสิ่งนี้ เจอกัน บ๊ายบายครับ